ก็กล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับวันนี้เราจะมา cast เกม ROV นะ ขอแบบเบาๆได้ไหม
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
First blood.
ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นที่จะอยู่รอด
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ครับจังหวะนี้ มันต้องมีเหล้าขาวแล้วมาดิ มาดิเพื่อน ซอยไปดีมันเปิด skill หนึ่งซอยไปอะ
An enemy has been defeated.
ไม่ได้เรื่องเลย ขอเป็น carry ตึงๆหน่อย
Ally has been defeated.
มาดิ
An enemy has been defeated.
Carry มาทุกคน
Ultimate.
ข้อแก้ตัวสำหรับความล้มเหลว
ตายไปซะ
You have defeated an enemy.
ชิวๆครับน้อง มาดิ นี่ ป้อมจะจ้องจะเล่นคุณ ของเราสกิลเซีย
Onslaught.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
มันมาจากไหน กันนะ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ร้อย
Your team has destroyed a tower.
นะครับ สี่ห้า สอง
โจมตี
ขออนุญาตนะครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
จะขยี้พวกอยู่ให้แหลก
Your team has destroyed a tower.
มาดิ มาป้อมแตกนะ มาป้อมแตกนะครับ มาป้อมแตกนะครับ มาป้อมแตกกันครับ ผู้ชา ย
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
เกมยาวเกมยาวเพื่อน เกมยาวเพื่อน
Your team has destroyed a tower. Ultimate.
เกมยาวขอตึงๆข้างแล้ว คือเกินอะ
แนวหน้าเดี๋ยวนี้
คือเกินอะ เกินอะ จะไปไหนรอด ไปไหนรอด
An enemy has been defeated.
มาดิครับมาดิ
An ally has been defeated.
ไม่กลัวหรอก
Ultimate.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
หาหมดเลยพวกเรา ทุกคน มีคนคุมเชิงให้อยู่
Slayer has been defeated. Your team has destroyed. Onslaught. Double kill. Shut down.
ไปด้วย
Enemy double kill.
มา
Ultimate.
รวมนะ
Dragon and Slayer have evolved.
ไป
Ultimate. Shut down. Double kill.
ไปสวนนาโคตเรียบร้อยแต่ครับ
An enemy has been defeated. Double kill. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. Aced.
นะครับก็จะเรียบร้อย
Your team has destroyed a tower.
งาน ยาวงานยาว ลงงานยาวนะครับ
Your team has destroyed a tower.
งานยาว ก็ เอาละ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วย
Victory!
เจอกันใหม่ตอนหน้า